สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปเลขเด่นบนสูตรใหม่นะคะ เป็นสูตร2ตัวมาตัวนะคะ วิธีการคำนวณนะคะ ใช้รางวัลที่1แล้วก็ใช้รางวัลเลขท้าย2ตัว ใช้รางวัลเลขท้ายหมุนครั้งที่2นะคะ รางวัลที่1นะคะ ใช้หลักแสน หลักสิบ หลักหน่วยนะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวใช้หลักหน่วย รางวัลเลขท้ายหมุนครั้งที่2นะคะ ใช้หลักสิบคูณ2นะคะ1บวก7นะคะ บวก9บวก1นะคะ บวก3คูณ2บวกตามด้วย2คงที่นะคะ1บวก7บวก9เป็น17บวก1เป็น18นะคะ18บวก6เป็น24 24บวก2นะคะเป็น26เลขเด่นตัวแรกคือ6 6บวก1ได้7นะคะ เลขที่ออกนะคะ0 6 3เลขเด่นที่เข้านะคะ6หลักสิบนะคะ งวดถัดมานะคะ หลักแสน หลักสิบ หลักหน่วย หลักหน่วย หลักสิบคูณ2 6นะคะ บวก6บวก3บวก9บวก4คูณ2บวก2คงที่นะคะ6นะคะ บวก6เป็น12บวก3เป็น15นะคะ15บวก9เป็น24 24นะคะ บวก8นะคะ เป็น32 32นะคะ บวก2เป็น34นะคะ เลขเด่นตัวแรกนะคะคือ4 4บวก1นะคะ ได้5เลขที่ออกนะคะ3 9 5เข้าที่5หลักหน่วยนะคะ หลักแสนนะคะ หลักสิบ หลักหน่วย หลักหน่วย หลักสิบนะคะ 9นะคะ บวก9บวก5นะคะ บวก3บวก7นะคะ คูณ2บวก2คงที่9นะคะ บวก9เป็น18บวก5เป็น23บวก3เป็น26บวก4เป็น30นะคะ บวก2เป็น32เลขเด่นตัวแรกนะคะคือ2 2บวก1นะคะได้3เลขที่ออกนะคะ6 0 3นะคะ เข้าที่3หลักหน่วยนะคะ หลักแสนนะคะ หลักสิบ หลักหน่วย หลักหน่วย หลักสิบ 2นะคะ บวก0บวก3บวก9บวก0คูณ2นะคะ แล้วก็บวก2คงที่2บวก0บวก3ได้5นะคะ บวก9เป็น14บวก2นะคะ เป็น16เลขเด่นตัวแรกนะคะคือ6 6บวก1ได้7นะคะ เลขที่ออกนะคะ6 2 6เข้าที่6หลักหน่วยนะคะ หลักแสน หลักสิบ หลักหน่วย หลักหน่วย หลักสิบนะคะ9นะคะ บวก2บวก6บวก8นะคะ บวก2คูณ2บวก2คงที่9บวก2นะคะ9บวก2ได้11นะคะ บวก6เป็น17บวก8เป็น25บวก4เป็น29นะคะ บวก2เป็น31เลขเด่นตัวแรกคือ1นะคะ1บวก1ได้2นะคะ เลขที่ออก4 8 1นะคะ เข้าที่หลักหน่วยนะคะ หลักแสน หลักสิบ หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วย หลักสิบนะคะ8บวก8นะคะ บวก1บวก0บวก4คูณ2นะคะ บวก2คงที่8นะคะ บวก8เป็น16บวก1เป็น17บวก8เป็น25นะคะ บวก2เป็น27เลขเด่นตัวแรกนะคะคือ7 7บวก1ได้8นะคะ เลขที่ออกนะคะ5 9 8เข้าที่8หลักหน่วยนะคะ หลักแสน หลักสิบ หลักหน่วย หลักหน่วย หลักสิบนะคะ9บวก9บวก8นะคะ บวก9บวก0คูณ2แล้วก็บวก2คงที่นะคะ9บวก9เป็น18บวก8เป็น26นะคะ26บวก9เป็น35 35นะคะ บวก2เป็น37เลขเด่นตัวแรกนะคะคือ7 7บวก1ได้8นะคะ รอผลนะคะ คลิปนี้นะคะเลขเด่นที่ได้นะคะงวดประจำวันที่2พฤษภาคม2567นะคะ เด่น7นะคะ แล้วก็8สถิตินะคะเดินทั้งหมด ตั้งแต่งวดนี้นะคะเลขที่ออก063นะคะ เดินที่หลักสิบนะคะเพียงแค่หนึ่งงวดนะคะ นอกนั้นก็เดินที่หลักหน่วยนะคะตั้งแต่เลขที่ออก395นะคะจนถึงปัจจุบัน598นะคะ เดินที่หลักหน่วยนะคะ5งวดแล้วก็เดินที่หลักสิบนะคะ1งวดนะคะ ส่วนงวดถัดไปนะคะงวดวันที่2พฤษภาคม2567นะคะ เลขเด่นที่ได้ก็คือ7แล้วก็8นะคะ7แล้วก็8คลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะขอบพระคุณทุกท่านที่ เข้ามารับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ